เริ่มเทรดทั้งวันครับ
อืม
เริ่มเครียดเริ่มเอ่อไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบข้างเริ่มอารมณ์ไม่ดีตอนที่ผิดทาง
อืม อ่ะ ครับตรงนี้สอดแทรกว่าตอนที่เริ่มมีอารมณ์อะไรเงี้ยอย่างพี่ฤทธิ์เนี่ยก็ทำธุรกิจด้วยนะครับแล้วก็มีครอบครัวอะไรต้องดูแลด้วย
ครับ ครับ
มีแบบส่งผลบ้างไหมครับกับธุรกิจอย่างอื่นที่เราทำในขณะที่เราเครียดกับการเทรดณตอนนั้น
คือในส่วนธุรกิจอ่ะเอาอยู่ครับเพราะว่าเราเราวางระบบไปแล้วแต่ต้องบอกว่า
อืม
ชีวิตครอบครัว สังคมแวดล้อมเพื่อนคือเสียหาย
อืม
ใช่ก็คือเวลาที่เราแพ้เราก็ไม่อยากที่จะปฏิสัมพันธ์กับใคร
อ่าครับ
เราก็จะหงุดหงิด
ครับ
เอ่อเวลาจริงๆต้องไปทานข้าวร่วมกันเราก็มีความรู้สึกว่าทานไปก่อนได้ไหมพอดียังติดออเดอร์อยู่
อ่า ครับ อ๋อทานอร่อยไหมครับช่วงช่วงเวลาช่วงนั้น
โอ้โหไม่อร่อยเลยครับไม่อร่อยครับเรียกว่ากินข้าวกับกราฟอาบน้ำยังเปิดกราฟ
รายการนี้สร้างมาเพื่อให้คำปรึกษากับนักเทรดที่มีปัญหาด้านสุขภาพการเทรดและต้องการคำแนะนำด้านจิตวิทยารวมถึงการแก้ไขในเชิงสถิติ
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ดรมัสนะครับตอนนี้ครับพี่เขาอยู่กับผมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอพี่กันเลยนะครับก็สวัสดีนะครับพี่ฤทธิ์นะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กับพี่ฤทธิ์แล้วนะครับพี่ฤทธิ์ตื่นเต้นไหมครับวันนี้ฮะ
สวัสดีครับ นิดนึงครับนิดนึงครับ
นิดนึงนะครับใช่ครับเพราะว่าปกติจะสัมภาษณ์
ปกติจะเป็นคนถาม
ถามหาวันนี้มากลายเป็นคนถูกถามนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ก็ นี่ครับคือเราอ่ะถ้าพูดตรงๆนะพี่ฤทธิ์นะคือเหมือนพี่มัดกับพี่มัดกับพี่ฤทธิ์เนี่ยแทบจะเป็นสายลักษณะคล้ายๆกันคือว่าใช้ความชัดเจนของระบบแล้วก็รู้ข้อจำกัดจริงๆของระบบและใช้ข้อมูลกระบวนการ
ครับ
backtest ที่เราทำการ backtest มาหรือที่เราซ้อมมาหรือฝึกฝนมาเนี่ยมาต่อยอดและพัฒนาในปัจจุบันนะครับ
ครับ
คราวนี้เดี๋ยวพี่ฤทธิ์ลองแนะนำตัวเองสั้นๆหน่อย
ก็ตัวผมเองชื่อฤทธิ์นะครับเริ่มต้นจากการทำธุรกิจส่วนตัวก่อนนะครับแล้วก็มาเข้าวงการเทรดนี้ได้จริงๆก็คือเกิดจากเห็นเพื่อนๆนะครับ
อืม
จริงๆต้องบอกว่าเห็นพี่เขยครับ
ครับ
พี่เขยมาเทรดแล้วแฟนก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาเทรดเราเริ่มมีกำไร
อืม
เอ่อวันละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นที่แรกผมก็มีความไม่เชื่อนะครับมีความรู้สึกว่าทำไมเงินมันมันง่ายขนาดนั้นแต่ปรากฏผ่านไปประมาณสักสองสามเดือนนะครับเขาลาออกจากงานประจำ
ครับ
แล้วมาเทรด แล้วก็ปิดกิจการที่ตัวเองจะทำไปทำเป็นเทรดเดอร์อย่างเดียว
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาศึกษาตอนที่เข้ามาศึกษาทีแรกก็ ต้องบอกว่าเข้ามาเทรดดีกว่านะครับเข้ามาเทรดไปไม่มีความรู้ก็กดเป็นแค่ buy กับ sell นะครับ
อืม
ช่วงแรกก็หลายๆคนอาจจะเป็นครับก็กดยังไงก็บวก
มันเหมือนเป็นสิ่งดึงดูดที่หลายๆคนเป็นนะอย่างเกณฑ์เกณฑ์หลายท่านมาบอกว่าพี่มัด
ครับ
อ่ามันเหมือนเป็นอะไรที่มาสะกดจิตเราอะเข้าตลาดครั้งแรกๆเนี่ยมันจะได้ตลอดหอมหวานใช่ไหมพี่เดชก็เจอเหมือนเหมือนกัน
หอมหวาน อ่า ใช่ครับโอ้ช่วงแรกนี่ กดยังไงเห็นเห็นเห็นแรง buy มากด buy ตามบวกเห็นแรง sell มากด
อ่าอ่าบวก ครับ
ปุ๊บแต่สักพักเริ่ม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 แพ้
อืม
เริ่มกลัว
อืม
เริ่มไม่กล้าเข้าเริ่มระบบทุกอย่างเริ่มเสียหมดความรู้ไม่มี
อืม อืม
stop loss ไม่รู้จัก
เริ่มรวนอ่ารู้จัก
ใช่ครับ ที พี คือเรียกว่ากดปลดกดเองปิดเอง
อืมอืม
หลังจากที่ชนะในช่วงแรกเพียงแค่ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หลังนั้นคือแพ้แบบ
อืม
รัวๆเลยครับแพ้อย่างไม่มีระบบ ไม่รู้จักอะไร กดแบบไร้เหตุผลอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืมพี่คิดยังไงต่อครับเลิกไหมหรือว่ายิ่งสู้อีก
ต้องบอกว่าตอนนั้นสู้ครับเพราะว่าเรายังเรายังพอมีทุน
สู้ต่ออีกอ่า อ่ามีทุนอยู่นะฮะ
คือจริงๆอะผมมาวางวางไว้ก้อนหนึ่งคือมันห้าแสนอยู่แล้ว
อืมอืม
คิดว่าถ้ามันหลุดตรงนี้ไปก็จะอยู่แต่ว่าเติมมาที่แรกก็เติมไปประมาณสักสองแสน
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ลองดูอะไรก็ยังยังยังสู้ต่อเพราะว่าจริงๆจังหวะที่เราแพ้มีจังหวะชนะ
สู้ต่อ อ่า
แค่แค่เรา แพ้มากกว่าชนะ
ครับ
เราก็มีความรู้สึกเหมือนเหมือนการพนันครับก็เดี๋ยวมันก็คงกลับมาเวลาเราแพ้ร้อยเหรียญเราก็
อืม อืม
overtrade ก็คือเพิ่มความเสี่ยงแล้วมันก็เคยกลับ
อ่าโอเท ครับ
แล้วมันก็เคยไม่กลับ
อืม
แต่สุดท้ายภาพรวมสุดท้ายทำไมผ่านไปเดือนหนึ่ง พอร์ตมันลดลงไปเรื่อยๆ
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
ครับแล้วอยู่ในสภาวะแบบนั้นเนี่ยมามา มานานไหมครับว่าเอ๊ะ เทรดได้ได้ที่เสียต่างๆคือคือเหมือนเป็นสิ่งที่ได้หลายคนเจอนะฮะ
ไม่นานครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ไปเร็วคือถ้าผิดก็ผิดที่สุดถ้าถูกก็ถูกเลยก็
อืม
ประมาณสองเดือนครับก็เริ่มวิ่งหาความรู้เริ่มดูใน YouTube เริ่มหาโค้ช
อืม อืมอืม
เริ่มไปตามไลฟ์เริ่มไปเทรดตามช่องต่างๆอะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม พอหาความรู้แล้วนะครับพี่ฤทธิ์เป็นยังไงบ้างครับเมื่อเมื่อเมื่อเรามีความรู้จักหลายๆที่แล้วเราจัดการกับตัวเองยังไง
ต้องบอกว่าตอนเริ่มมีความรู้มันเริ่มมันเกิดสิ่งหนึ่งกลับมาอีกหนึ่งรอบคือกลับมาชนะอีก
อืม อ่ากลับมาใช้อีก
กลับชนะอีกเริ่มรู้จัก stop loss เริ่มกดออเดอร์เป็นเริ่มคุมความเสี่ยงได้ท
อืมี
นี้ความที่มันเริ่มชนะครับ
อ่าเริ่มใช้อีกแล้วอ่ากลับชนะ
อ่า มันเทรดทั้งวันแล้วทีนี้
ครับ
เริ่มมาเทรดแบบ
อืม
มีคนบอกว่าเช้าเทรดง่ายนะเปิดมาให้เข้าเลยมันจะกลับมาที่เดิม
อืม อืม
เทรดเช้าได้เริ่มเทรดกลางวันเพิ่มเช้ากลางวันเทรดได้เริ่มมีความรู้สึกถ้าเราเทรดได้ขนาดนี้เราอยากมี
อืม
กำไรเพิ่มขึ้นเราเทรดทั้งวันดีไหม
ครับ
เริ่มเทรดทั้งวันครับ
อืม
เริ่มเครียดเริ่มเอ่อไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบข้างเริ่มอารมณ์ไม่ดีตอนที่ผิดทาง
อืม อ่ะ ครับตรงนี้สอดแทรกว่าตอนที่เริ่มมีอารมณ์อะไรเงี้ยอย่างพี่ฤทธิ์เนี่ยก็ทำธุรกิจด้วยนะครับแล้วก็มีครอบครัวอะไรต้องดูแลด้วย
ครับ ครับ
อ่ามีแบบส่งผลบ้างไหมครับกับธุรกิจอย่างอื่นที่เราทำในขณะที่เราเครียดกับการเทรดณตอนนั้น
คือในส่วนธุรกิจอ่ะเอาอยู่ครับเพราะว่าเราเราวางระบบไปแล้วแต่ต้องบอกว่า
อืม
ชีวิตครอบครัว สังคมแวดล้อมเพื่อนคือเสียหาย
อืม
ใช่ก็คือเวลาที่เราแพ้เราก็ไม่อยากที่จะปฏิสัมพันธ์กับใคร
อ่าครับ
เราก็จะหงุดหงิด
ครับ
เอ่อเวลาจริงๆต้องไปทานข้าวร่วมกันเราก็มีความรู้สึกว่าทานไปก่อนได้ไหมพอดียังติดออเดอร์อยู่
อ่า ครับ อ๋อทานอร่อยไหมครับช่วงช่วงเวลาช่วงนั้น
โอ้โหไม่อร่อยเลยครับไม่อร่อยครับเรียกว่ากินข้าวกับกราฟอาบน้ำยังเปิดกราฟ
อ่า
อ่าก็คือเปิดกราฟดูว่ามันไปถึงไหนอะไรมันเรียกว่าชีวิตมันแต่ตอนนั้นมันมีความรู้สึกว่าเราอยากชนะ
ครับครับ อืม
นะครับแต่ว่าหลังจากที่เป็นอย่างนั้นมาอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะเริ่มมีความรู้สึกกลับมาถามตัวเองว่าเรามาเทรดเพื่อให้เราให้เราเบาสบายขึ้นให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นแต่วันนี้เราการไปใช้ชีวิตเพื่อการเทรดคือเราไม่มีเวลาเราไม่มีความสุขคนรอบข้างก็ไม่มีความสุขก็เลยกลับมาดูว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่น่าจะเทรดก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มไปศึกษา
อืม อืม อืม
mindset แล้วตอนนี้ผมจะไม่ได้ไปดูซิกแล้วผมจะไปดูว่า
ครับ
mindset ว่าทำไมคนนี้เขาบอกเขาเทรดสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งบางคนนี้ก็บอกเทรดแค่ช่วงเวลาเริ่มไปศึกษามากขึ้นมันเริ่ม
อืม
feed mindset แบบนี้เข้ามาว่าจริงๆเราควรจะเทรดแค่หนึ่งช่วงเวลาต่อวันวันละ
อืม
หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง
อืม
แล้วเริ่มไปแกะเรื่องพวกนี้ครับทำให้ความถี่ในการเทรดน้อยลงเริ่มสบายขึ้นเริ่มเข้าสู่โหมดของการเข้าออเดอร์ที่ที่ที่รอมากขึ้น
ครับ อืมเขาเรียกว่าเป็น balance ของชีวิตของเราอย่างเหมาะสมมากขึ้นแล้วก็จังหวะมันจะมีจังหวะของมันเองแหละ
ครับ
อ่าแสดงว่าตอนแรกตรงเนี้ยแสดงว่าเนี่ยพี่ฤทธิ์เริ่มเห็นอะไรบางสิ่งอย่างว่าโอ้โหชีวิตเราส่งผลกับครอบครัวด้วยการกินข้าวการใช้ชีวิตสุขภาพของเราเพราะว่าอ่าเราสองคนก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วนะครับใช่ไหมฮะเรื่องสุขภาพด้วยเงี้ยตอนที่เรายังยังไม่เข้าใจเรื่องระบบการเทรดนะครับมีมีอะไรแบ่งปันพี่พี่เทรดเดอร์ไหมครับพี่ฤทธิ์ที่รู้สึกว่าเราแบบโหหนักมากกับกับสิ่งสิ่งนี้
ที่รู้สึกหนักๆจริงๆคือผมว่าความ
ครับ
ไม่รู้จักพอ
อืม
ก็คือจริงๆตลาดเนี้ยมันจะมีช่วงที่เราชนะจริงๆครับบางทีชนะเช้าแล้วก็มาเสียบ่ายแล้วก็มาชนะกลางคืนมาชนะช่วงค่ำสุดท้ายผมว่าคีย์ที่ผมที่ผมหนักตอนนั้นจริงๆคือผมกำไรแล้วผมไม่หยุด
ครับ อืม อืม กำไรเราไม่หยุด
เพราะจริงๆถ้าเกิดไปไปคนที่ติดตามผมหรือ ดูในในช่องทางที่ผมที่ผม support อยู่เนี่ย
ครับ
key ของผมจริงๆคือ กำไรแล้วพอแพ้แล้วหยุด
อืม อืม
key นี้ผมได้มาจากตัวเองจริงๆครับเพราะว่าตลาดนี้ครับถ้าเราเทรดแล้วเราไม่หยุด
อืม
สุดท้ายมันจะจบที่คืนตลาดหรือขาดทุน
อืม อืม
ในทางกลับกันถ้าเราแพ้แล้วเราไม่มีการกำหนดว่าวันนี้เราจะแพ้ที่เท่าไหร่เราจะเอาคืนให้ได้วันนั้นเราจะกลายเป็นแพ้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 จนกระทั่งไปจบที่พอร์ต
อืม อืม อืมอืม
อันนี้คือ key ที่ผมที่ผมได้จากการที่มันเสียหายอย่างหนักจากการที่มันแบบกำไรแล้วไม่หยุดแพ้แล้วก็ไม่พออะไรมาเนี่ยครับ
อืม อืมอืม อืมจากที่ได้แล้วนะกลับกลายว่าเสียเลย
ใช่ใช่
อืม นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ครับที่พี่ฤทธิ์ได้แบ่งปันกับพี่พี่เทรดเดอร์นะครับอะไรครับที่ทำให้พี่ฤทธิ์นะครับนอกจาก mindset เราเห็นช่วงเวลาอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เรา หลุดจากการที่ได้ได้ที่เสียแพ้แพ้หรือว่าชีวิตที่ต้องมานั่งอยู่กับกราฟอย่างหนึ่ง อะไรครับที่ทำให้หรือไปเจอกับใครหรือมีใครมาแนะนำหรือว่าเราไปทำอะไรบางสิ่งอย่างทำให้เราหลุดจากสิ่งสิ่งนั้นมา
เอ่อต้องเริ่มต้นจาก อยากเทรด แบบสบายใจ
สบายใจ
อยากเห็น เราเห็นคนอื่นที่เขาเทรดมานานๆเขาเทรดแล้วเขายิ้มได้ทำไมเขาแพ้แล้วเขา
อา ชิล ๆมีความสุข
เขายังปกติแต่เราเนี่ยเราเราแพ้เรามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเสียเงินจริงนะ
ใช่ๆ ถูกถูกต้องครับ อา
มันทำไมมันยิ้มได้แล้วเลยเริ่มศึกษาครับเริ่มศึกษาว่าจริงๆเนี่ยเขาเขาเทรดยังไงทำไมเขาถึงเทรดเป็นช่วงเวลาแล้วเวลาที่เขาเทรดเนี่ย
อืม
เขารู้ได้ไงว่าต้องเทรดช่วงไหน
อืม
นะครับและอีกอันหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของสถิติครับ
ครับ สี่ ดีครับ
สุดท้ายผมได้ยินคำหนึ่งเข้าหูมาก็คือว่าตลาดนี้เป็นเป็นตลาดของสถิติ
อืม ใช่ครับ
ความเป็นไปได้ที่มันที่มันจับต้องได้
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เป็นการวัดวัดดวง
ใช่ ใช่ครับ
ผมก็เลยเข้ามา เรียนอย่างจริงจังกับ
อืม
community นึงนะครับซึ่งมีการพูดถึงเรื่องนี้เป็น
อืม
key หลัก ที่ผมมาเจอ community นี้หรือว่ากลุ่มนี้เขาไม่ได้คุยเลยว่าผมชนะ
อืม
แผนผม work เทรดทั้งวันมี
อืม
sig นำเทรดตลอดนะครับแต่สิ่งที่เขาบอกคือ
อืม
เทรดด้วยความสบายใจนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่รอดในตลาดอย่างมั่นคง
อืม อืม
ผมไม่เข้าใจคำนี้ว่าทำไมเราต้อง แพ้ให้เป็น
อืม
แล้วก็ชนะอย่างเหมาะสม
ใช่ครับ
ก็เลยมาแกะ key นี้ไม่ได้คือเกิดจากการที่เราต้อง backtest
อา ต้อง backtest
ที่ผมว่า backtest มันคืออะไรนะครับ อ๋อ มันคือย้อนกราฟออกไปดูเพื่อให้เห็นประวัติการเทรด ผมก็เลยมา get key หนึ่งครับ ก็คือ อ๋อ การที่เราจะมีประสบการณ์ ไม่ว่าเราจะ ขับรถ ไม่ว่าเราจะปั่นจักรยาน มันก็คือต้อง ปั่นหลายชั่วโมง ขับรถหลายหลายปีแต่การเทรดถ้าเราจะมีประสบการณ์มากๆ
ครับ
เราอาจต้องใช้เงินในการซื้อประสบการณ์คือเทรดจริงแพ้จริงเสียจริง
อืมครับ อืม
แต่การ backtest ข้อดีคือเราเทรดเหมือนจริง เทรดใน สไตล์การเทรดของเราในช่วงเวลาที่เราเทรดแต่เป็นการเทรดด้วยการเทรดแบบไม่เสียเงิน
อืม ครับ
ทำให้เราเหมือนเรามีจะจะมีประสบการณ์ในการเทรดเหมือนคนที่อยู่ในตลาดมามากกว่า สองถึงสามปีด้วยการทดลองเทรดในการ
อืม
backtest ในระบบเทรดที่เรา
อืม ครับ ที่เรา ที่เราที่เราชอบ
ชอบ เวลาผม backtest ปุ๊บเนี่ยผมได้เห็นธรรมชาติของกราฟว่า
อืม
อ๋อแบบนี้ ทำไมเราเข้า sell แล้วเราถึงแพ้ทำไมเราเข้า buy ถึงไม่ขึ้นเพราะ
อืมๆ อืม ๆ
อ๋อทุกครั้งที่กราฟจะขึ้นเขาต้องวิ่งมาที่แนวรับ
อา ครับ
เวลากราฟเขาลงทำไมทุกครั้งกราฟต้องไปขึ้นที่แนวต้าน
อืม
ทำไมทุกครั้งที่กราฟจะขึ้นไปมันต้องเกิดแรงฝั่งนี้ที่ชัดเจนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม มัน มันสูญเสียอะไรหรือเปล่าในการ ใน ในการ backtest อะครับ
คือต้องบอกว่าการ backtest เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ไม่อยาก backtest เพราะว่าเราต้องการจะเทรดทำกำไรเลย
อา
แต่ว่าเราแค่ลืมว่าการที่เราจะเตะฟุตบอล
ครับ
เหมือนเราจะขึ้นเวทีมวยนะครับ
อืม ๆ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนพูดถึงเรื่องฟุตบอลเป็นหลักก็ได้ ผมเชื่อว่าเมสซี่หรือโรนัลโดแล้วแต่เนี่ยเขาต้องซ้อมยิงจุดโทษ
อืม โอ้หนักมาก ใช่
มหาศาลในท่าท่าเดิม
ท่าเดิม
แล้วในในไม่ว่าเขาจะซ้อมมากี่ร้อยลูก
อืม
เวลาที่เขายิงจริงมันจะมีจังหวะที่ไม่เข้า
ใช่ครับ
นะครับ แต่เขาก็ยังซ้อมอยู่ ผมว่าผมได้
อืม
key ตรงนี้คือ backtest แต่ต้องบอกว่าตอนที่ผมมา backtest เนี่ยมันมันเกิดแนวต้านมันเกิดแรงต้านมีความรู้สึกว่าทำไมต้อง
อืม
backtest
อา ทำไม
ทำไมเราไม่ forward test
อา
ทำไมเราไม่เทรดจริงไปเลยนะครับมีความรู้สึกว่าการที่เรา
ใช่คือ
forward test มาตลอดเวลามันถ้ามัน work มันคง work ไปแล้ว
อา
อ่าผมก็เลยอ่ะถ้า
อย่างครับ
backtest มันดีจริง ทุกๆคนพูดหมดว่า
ครับ
backtest มันคือดี
อืม
เราก็เลยลองตัดสินใจตอนแรกต้องบอกว่ากว่าจะทะลุแนวต้านนั้นได้ก็ยากนะครับเอ่อสิบออเดอร์แรกนี้ต้องบอกว่าเป็นสิบออเดอร์วัดใจ
อืม <chuckles>
ใช่สิบออเดอร์วัดใจ แต่ว่าหลังจากที่ผ่านไปเราเริ่มมีความรู้สึกว่าอ๋อมันคือแบบนี้นี่เองแล้วสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่มันได้จริงๆ
ครับ
คือเวลาที่เรา backtest เรามีการบันทึกสถิติ
อืม
เราเห็นว่าจริงๆเนี่ยไม่ว่าเราจะมี trade setup ดีขนาดไหน
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่สีแดงคือแพ้อยู่ในตารางนั้นแต่
อืมใช่ครับ
เราจะมีพื้นที่สีแดงน้อยกว่า
อืม
พื้นที่สีเขียว ก็คือสุดท้ายเราจะเริ่มเห็นว่าอ๋อจริงๆถ้าเทรดของเราอ่ะมันชนะมากกว่าแพ้
อืม
แต่แค่เราไม่เคยเห็นภาพนี้ เพราะเรา forward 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 แล้วจังหวะที่เราเทรดจริงไปเนี่ยเราไม่มาทั้งทันคิดว่าจริง
อืม อื ม
ๆ มันคืออะไร
ครับ
สุดท้ายจังหวะที่เรากำลังใช้อารมณ์ในการเลือกว่าไม้นี้พอดีไม้เมื่อก่อนก่อนหน้านี้มันแพ้มา ไม้นี้จะเข้าดีไม่เข้าดีมันใช้อารมณ์ไม่ใช่ระบบเทรดแต่เมื่อเรา
อืม
backtest มาสักพักหนึ่งเราจะเริ่มรู้ว่าจริง ๆ เราอะเทรดตามระบบเราเนี่ย win rate มันอยู่ที่ หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเราเห็น
ครับ
win rate ตรงนี้ปุ๊บเรายิ่งเกิดความเชื่อครับแล้วผมก็เลย
อืม
backtest มากขึ้น เรียกว่า backtest จนกระทั่งเอ่อเอ่อหลังเสีย อ่าเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ แต่ว่ามันมันได้จริง ๆ ครับ ผม backtest หลายคนจะถามผมว่า
อา
backtest มากขนาดไหน ผม backtest จนกระทั่ง
ครับ
TradingView อ่ะมันจะได้ประมาณหมื่นแท่ง
อา อาใช่ครับ
ผม backtest จนไม่เหลือพื้นที่ให้ backtest จนกระทั่งเราเริ่มเห็นว่า อ๋อ คือเมื่อก่อนอ่ะผมเทรดด้วย เอ็ม สิบห้า กับ เอ็ม สามสิบ
ครับอืม
เอ็ม ห้า นี่เรียกว่าไม่มองเลย แต่ความที่เรา
อืม
backtest ปุ๊บทุกวันนี้ผมเข้าออเดอร์ที่ เอ็ม ห้า
อืม
เพราะเราเริ่มเข้าใจว่า อ๋อ ธรรมชาติของแท่งเทียนคือแบบนี้ แต่ว่าเราไปมองเป็น multi time frame คือเรามองที่
อืม
day ย่อยมา H เอชโฟร์
อื
เอช วัน แต่ความที่เรา
มอืม
backtest ในทุกมิติ
อืมครับ
เราเลยเห็นธรรมชาติของตลาดแล้วเรารู้ว่าไม่ว่าผมจะ backtest ใน time frame ไหน ไม่ว่าผมจะ backtest ยังไงก็แล้วแต่ สุดท้ายผมชนะมากกว่าแพ้ มันก็เลยเกิดความเชื่อครับ
อืม ครับ
ช่วงเวลาที่ผมเทรดช่วงเวลาที่ผมชอบเทรดคือช่วง
อืม
New York session
ก็คือภาษาอเมริกา
เป็นต้นไป หรือถ้าจะเริ่มโฟกัสจะเริ่มโฟกัสหลังบ่ายสามคือลอนดอน
อืม
เป็นต้นไป แต่จุดที่ผมเข้าแล้วผม win rate สูงๆ จากการที่เราได้ backtest
ครับ
มันก็คือช่วง New York session
ครับ
หลังจากที่เรารู้โซนช่วงเวลาที่เราที่เรารู้ win rate
อืม
และช่วงเวลาที่เราเหมาะสมเพราะผมเองทำธุรกิจส่วนตัวด้วย
อืมครับ
แล้วก็เชื่อมั่นในระบบ มันกล้าเข้า เวลาที่แพ้เรามันมีความรู้สึก
อืม
ไม่ไม่มีความรู้สึกดีกว่า
ใช่ครับพี่ลีครับ
คือมัน เพราะเรารู้ว่า ของผมเนี่ย ผมแพ้ติดกันไม่เคยเกินสามไม้จริงๆอ่ะไม่เคยเกินสองด้วยแต่ว่า
ครับ อืม
maximum เอาเอาที่ max ที่สุดคือสามไม้แสดงว่าเรารู้ว่าถ้าสามไม้นี้เราแพ้ไม้ต่อไปเราจะกลับมาชนะ เพราะเรา backtest มามากพอ
อื มอืมครับ
เรียกว่าเป็นพันออเดอร์
อืม
จนเราไม่มีความตกใจ แล้วเวลาที่เราแบ่งปัน เวลาที่เราไลฟ์เวลาที่เราสอนนักเทรดในกลุ่มเนี่ย
อืม
เราเลยให้ mindset นี้ทุกครั้งที่แพ้ผมจะบอกเลยว่า
ครับ
ไม่ต้องตกใจเพราะเราไม่มี
อืม
win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลาดนี้ไม่มี
อืม
win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแค่เราจะชนะมากกว่าแพ้
อืม อืม
เราแค่รอจังหวะ และเมื่อถึงจังหวะตรงกับ set setup ของเรา อย่ากลัว
อืม
ให้เข้า เพราะถ้าเราไม่เข้าไม้นั้นอาจชนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดเข้าด้วยอารมณ์เราจะไม่เรียกว่าเราจะดึง win rate ของเราออกเองเพราะเราไม่รู้
ครับ
win rate
อืม
ผมเองจะบอกประจำว่า ผมไม่รู้จริงๆว่าออเดอร์ไหนเราชนะ ถ้าผมรู้ว่าออเดอร์ไหนชนะแค่สองออเดอร์นะครับพี่เชื่อไหมครับเราคงกดสิบหลอดร้อยหลอดไปเลย
อืม ครับใช่ ใช่ครับอืมอืม ใช่ใช่
แต่เราไม่รู้
ครับ
เราก็เลยคุมความเสี่ยงแล้วก็กำไรตามเหมาะสมใน
อืม ครับ
R ที่เราที่เราเห็นว่ามันเป็นไปได้
อืม
มันเลยทำให้ผม ใจเย็นขึ้น มีเวลา
อืม
แล้วก็เป็นการเทรดเพื่อเหมือนกับเทรดแล้วมีความสุขอ่ะ
อืมอืม
มันมีความรู้สึกว่าแบบเขาจะ ที พี ไปตอนเช้า เขาจะเข้าไปก่อนไม่เป็นไร
อืม
สุดท้าย เข้าก่อนไม่ใช่กำไรมากกว่าเข้าทีหลังไม่ใช่กำไรน้อยกว่าสุดท้ายมันคืออยู่ที่ว่าเราเข้าตามระบบ
อืมอืม ครับ
ใครทำซ้ำได้มากกว่ากัน
อืม
คนนั้นคืออยู่รอด
อืม
อ่าได้ได้คีย์นี้
นะครับ พี่ฤทธิ์ได้แบ่งปันนะครับเรื่องราวข้อมูลอะอะไรบ้างนะครับกับกับผู้คนเหล่านั้นแล้วก็สร้างประโยชน์อะไรบ้างหลังจากที่พี่ฤทธิ์หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานจากการ backtest นะต้องพูดแบบนี้ดีกว่า
อ่าฮะ
เออ
คือหลังจากที่เราเริ่มมีความรู้สึกว่าเรา เรามีระบบ
อืม
เรามีความสุข
ครับ
แล้วเราผ่านผ่านความเจ็บปวดมาครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
ผมเองก็เลยเริ่มต้นที่อยากจะแบ่งปันโดยการเปิดการไลฟ์เมื่อก่อนเราผมเริ่มที่ไลฟ์ที่
ผมเข้าใจ แบ่งปันแล้ว อืม
TikTok ก่อน
อ่าไลฟ์ไลฟ์เหมือนไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์เทรดอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
จริงๆผมอ่ะไม่ไม่ไม่ตั้งใจที่จะเริ่มต้นในการนำเทรดครับผมตั้งใจด้วยการให้ mindset
อ๋อหรือว่าไลฟ์ให้ความรู้อ๋อให้ mindset ให้ความรู้
ใช่คือจริงๆแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าในในหลายช่องทางเนี่ยมีการนำเทรดและชนะ
อืม
แต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของการแพ้แล้วกลับมายืนได้
ใช่ครับ
ซึ่งผมเริ่มต้นด้วย mindset นั้น
อืม
ว่าวันนี้การชนะเป็นเรื่องปกติแต่การที่แพ้แล้วหยุดได้แล้วกลับมาชนะใหม่
ครับ อืม อืม
อันนี้เป็นคีย์สำคัญ ผมก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มแบ่งปันเรื่องพวกนี้ครับ
ใช่ อืม
แล้วก็ เข้าออเดอร์ตามปกติ ถ้าผมเข้าตามแผนผมก็เข้า แต่ไม่ได้นำด้วยการที่ว่าโอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราเจอกันเราจะ
อืม อืม
ให้แผน
อืม
มันเรียกว่าคุยตามระบบไป แต่ถ้าเมื่อเมื่อเมื่อถึงจุดที่มันต้องเข้าเราก็เข้า
อืม
มานั้นในทุกครั้งในช่วงแรกอาจจะไม่ได้มีออเดอร์เยอะ เพราะว่า
ครับครับ
ผมไลฟ์ช่วงกลางวันแต่ผมเข้าออเดอร์ช่วงกลางคืน
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ครับ แต่หลังจากที่เริ่มเริ่มเริ่มแชร์ไปปุ๊บมันรู้สึกดีครับที่เราได้ เหมือนเราเข้าใจ
ใช่มีความสุขพี่มัด
เข้าใจว่าคนที่ที่อยู่อยู่ข้างนอกเหมือนเราครับ
คิดเหมือนพี่ฤทธิ์เลย
ที่ยังหาจุดเข้าไม่ได้ ยังแพ้อยู่ยังวนลูปของการแพ้ยังเทรดแล้วไม่มีความสุข
ใช่มีความทุกข์
เราเลยอยากจะบอกว่าจริงๆการเทรดมันมันอย่างนี้จริงๆครับ มันยิ้มได้
ใช่
ก็เลยรู้สึกได้ทั้งได้ให้แล้วก็ได้รับกลับมาด้วย
อืมพอพี่ฤทธิ์ได้แบ่งปันตรงนี้ครับเอ่อก็คงจะมีแบบอ่าพี่ๆหรือว่าผู้คนน่ะเข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาเรียนรู้หรือว่าเข้ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับพี่ฤทธิ์เนี่ยแน่นอนว่าแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยลักษณะแบบไหนบ้างครับที่เข้ามาหาพี่ฤทธิ์เนี่ย
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่
อาจจะด้วยเพราะเพราะทรงเราด้วย
อ่าฮะ
นะอาจจะทำให้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วอาจจะเรื่องของคำพูดคำจาส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่วัยรุ่นก็มีครับ
ครับ
นักศึกษาก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนที่ที่มีกำลัง
อืม
นะครับเอ่อกำลัง วางแผนการเกษียณอายุกำลังจะแบ่งเงินบางส่วนมาลงทุน
อืม อืม
แล้วก็ต้องการที่จะมีรายได้ ในช่วงเกษียณ
ครับ
แต่ไม่อยากจะทำเป็นธุรกิจส่วนตัวที่มันต้องแบกรับภาระไม่ว่าจะเป็นคนงาน
อืม ครับ
การลงทุนหรือการอยู่ในจุดจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยน่าจะเป็นมุมนั้นแล้วตัวผมเองเนี่ยก็เป็นเจ้าของธุรกิจด้วย
อืม อืมอืม ครับ
ผมเคยแชร์มุมมองเรื่องนี้ไปว่าผมเองเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ผมที่มาทำ อาชีพนี้เนี่ยเพราะว่าผมอยากที่จะ มีรายได้ในทุกที่
อืม
ไปต่างประเทศไปอยู่บ้านญาติต่างจังหวัดเราสามารถจะทำรายได้ได้หรือวันไหนเราอยากหยุดเราก็หยุดได้แต่ถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของกิจการต่อให้กิจการนั้นมัน
ไหนก็ได้
work ครับ
อืม
เราก็ต้องเอ่อต้องไปดู
ครับ
ต้องไปเฝ้าต้องมีค่าใช้จ่ายต้องมีค่าเช่ามีค่าลูกน้องมีค่า
อืม อืม
management ทั้งหมดแต่อาชีพนี้มันวางแผนได้ครับวันหนึ่งเราอาจจะอยากจะหยุดไปอาทิตย์หนึ่งหรือวันไหนเราอาจจะทำแบบเต็มที่เราทำได้หมดผมก็เลยดีไซน์เรื่องพวกนี้ลงไปในในไลฟ์แล้วก็แบ่งปันผมเลยว่ามันน่าจะทำให้ดึงกลุ่มคนที่มองเห็นว่า
อืม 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 อืม
นี่แหละคือสิ่งที่เขาอยากได้
อืมนั่นแสดงว่า
ครับ
คนก็มีธุรกิจอยู่แล้วนะครับเอามองเป็นอย่างนี้ครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับที่ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมอยู่แล้วมีธุรกิจหรือว่ามีงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับกับเด็ก กับเด็กนะครับที่วัยรุ่นอะไรเงี้ยที่โอเคเขาอาจจะไม่มีธุรกิจของเขาหรือว่าเขายังเรียนอยู่หรือว่าเขาจะทำงานบ้านนู่นนี่นั่นเนี่ยกลุ่มคนสองประเภทที่เข้ามาหาพี่ฤทธิ์เนี่ยครับ ถ้าเรามองในเรื่องของของการเทรดเนี่ยครับ พี่ฤทธิ์มองมุมมองไงบ้างครับอันนี้มีอันนี้ง่ายกว่าไหมเด็กง่ายกว่าไหมหรือว่าผู้ใหญ่น่าจะ เข้าใจอะไรได้ง่ายกว่า
อ๋อโอเค
อ่า ครับ
เอ่อมุมหนึ่งที่เห็นชัดเจนเลยคือถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีความเข้าใจในระบบเทรดแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็กล้าเข้า
อืม
ตามระบบมากกว่าแต่ความที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะอาจจะได้เรื่องของความใจเย็น
อืม อืม
นะครับแล้วก็ความเข้าใจเรื่องของ ความเสียหายเขาเรียกว่าวางแผนการการลงทุนได้มากกว่า
อืม ครับ อืมอืม
มันก็จะแยกกันนะคือพูดง่ายๆคือถ้าผมถ้าที่ผมมองคือถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยอาจจะ เรียนรู้เร็ว
ครับ
เข้าใจและสื่อสารได้ง่ายกว่า
อืมอืม
ผู้ใหญ่อาจใช้เวลาในการไต่ตองเยอะนะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสีย
อืม
ที่แตกต่างกันประมาณนี้ครับ
อืมครับแล้วคราวนี้เอ่อผู้ใหญ่ นะครับกับกับเด็กที่เข้ามาหรือในไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ที่เข้ามาหาพี่ฤทธิ์นะครับมีไหมครับที่แบบว่าเคสแบบอ่าหนักๆเลย แบบหรือพูดง่ายๆว่าที่เราพี่มาชอบพูดว่าแบบทุกข์เป็นทุกข์อ่ะจากการเทรดเลยนะครับเอามาแบ่งปันว่า
อ๋อโอเค
เพราะว่าจากที่ที่ที่ได้คุยกับพี่ฤทธิ์ทั้งทั้งในรายการด้วยแล้วก็นอกนอกนอกข้างนอกด้วยครับว่ามีมีผู้คนนะที่เข้ามาหาหาพี่ฤทธิ์นะครับ
ครับ
ฟังแล้วพี่มองว่ามันคือความทุกข์แหละที่เขาเป็น
ใช่ใช่คือต้องบอกว่าเจอตลอดเส้นทางที่ที่ที่ดูแลนักเทรดมานะครับ
อืม ครับ
หลายๆคนที่ เทรดโดยไม่มีความรู้
ไม่มีความรู้อืม
แล้ววันนี้อยากจะจะเริ่มมีความรู้ อยากจะมีความรู้สึกว่าทำยังไงถึงเทรด และยิ้มได้ทำไงถึงจะมีกำไรความว่าเข้าใจตลาดคือแบบไหน
อืม อืมความเข้าใจอืม
นะครับ ก็จะเจอแบบนี้กับอีกอันนึงคือเคยเรียนเคยเรียนรู้มาเหมือนกันครับ แต่อาจจะเรียนรู้ในจุดที่ไม่มากพอหรือยังไม่เข้าใจเพียงพอ
อ่า อืมอืม
ก็เลยอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับ
ครับ
เราก็เจอได้หลายเคสครับ อย่างเคสที่ผมเจอหนักๆเลยก็คือ เรียกว่าเอ่อหลังจากที่มาเจอเราเนี่ยเขา
อืม
เขาร้องไห้
อ๋อร้องไห้เลย
ใช่เขามีความรู้สึกว่า เราน่าจะเจอกันตั้งนานแล้ว
อืม
เอ่อหนูน่าจะเจอโค้ชตั้งนานแล้ว
อืม
เขาปล่อยเขาปล่อยโฮเลยครับ แล้วเขาก็บอกว่าอย่าทิ้งเขาซึ่งมันเป็นความรู้สึกว่า
อืม
วันนี้มันมันไม่ใช่แค่ สอนเทรด
ครับ
มันเป็นการนำนำส่งแล้ว
อืมอืมอืมเข้าใจครับ
แล้วผมเองผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ที่โหยหาเรื่องนี้มาเหมือนกันว่า ถ้าใครสามารถทำให้เราเทรดได้ช่วยสอนหน่อย
อืม
แต่ผมก็
อืม
แทบจะหาตรงนั้นไม่เจอในช่วงแรกนะครับ แต่วันนี้เราเรารู้แล้วเรารู้คีย์แล้วผมก็เลยพยายามแลกเปลี่ยนเรื่องพวกนี้ออกไป
อืม
แล้วก็เจอคนที่ได้รับ mindset ได้ฟังผมเรื่องเนี้ยเริ่มเข้ามาว่า
อืม
ตั้งแต่เจอโค้ชตั้งแต่เข้ามาเรียนกับโค้ชแล้วรู้สึกว่าการเทรดดีขึ้น
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าชนะมากขึ้น แต่เข้าใจว่าตลาดมันมีแพ้และชนะ
ครับ
แล้วก็เทรดแล้วสบายใจขึ้น ทุกวันนี้ชีวิตการเทรดดีขึ้นมาก
อืม อืม
อารมณ์ไม่เสียครอบครัวดีขึ้น
ครับ อืม
สภาพแวดล้อมก็ไม่ไม่เลวร้ายเหมือนเมื่อก่อนอะไรประมาณนี้ครับ
อืมนะครับก็โหถือว่าจากที่มาฟังเนี่ยคือชอบเลยนะครับแล้วก็สุดยอดมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยากจะพูดอยู่บ่อยๆแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เราเข้ามาในตลาดนะครับเป้าหมายพี่ในอนาคตเนี่ยนะครับอยากจะทำอะไรในให้เป็นประโยชน์กับกับสังคมการเทรดในในในเมืองไทยหรือว่าให้กับผู้คนที่พี่มัดคิดว่าพี่ฤทธิ์น่าจะมีแหละ
ครับ
นะครับ
ใช่ใช่คือจริงๆผมเรื่องนี้ผมจะค่อนข้างอินมากๆคือผมเชื่อว่าคน ภายนอกอาจจะมองว่าการเป็นเทรดเดอร์มันเป็นอะไรที่มันไม่ work
อ่า
นะครับผมว่าน่าจะประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองก็เคยเริ่มต้นด้วยความคิดแบบนั้นแต่วันนี้ที่มาศึกษาจริงๆแล้วตลาดนี้เป็นตลาดที่มัน
อืม
มันมีความเสี่ยงแต่ถ้าเรารู้จักคุมความเสี่ยงแล้วก็
ครับ
manage เรื่องของการลงทุนให้เหมาะสมได้มันเป็นตลาดที่ที่ดีเลยนะครับในระยะสั้นและระยะยาว
อืม อืม ครับ
นี่ในส่วนตัวผมเองที่ผมมองคือผมเองอยากจะ สร้างกลุ่ม
อืม
นะครับนักเทรดที่เข้าใจการเทรด
ครับ
แบบจริงๆจังๆนะครับกำไรอย่างเป็นระบบนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม
อยากจะมีกลุ่มนักเทรดที่ที่เป็นแบบนี้แล้วก็อยากจะส่งต่อความรู้เรา ให้มากขึ้นอาจจะมีคนที่มาช่วยดูแลกลุ่มมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้ตั้งแต่เริ่มต้นที่มาเข้าวงการนี้ตอนที่ผมเจอโค้ชท่านหนึ่งเนี่ยผมได้บอกเขาว่าช่วยสอนผมให้ผมเทรดได้
อืม อืม อืมครับ อืม
และช่วยสอนให้ผมสอนคนได้
อืม
วันนี้ผมก็เลยก็เลยอยากจะแบ่งปันเรื่องพวกนี้คือสอนคนให้สอนได้สอนคนให้เทรดได้
อืม อืม
และอย่างหนึ่งก็คือผมอยากจะสร้างรายได้เพื่อที่จะ ช่วยเหลือสังคม
อืม
คือผมเองอ่ะเคยคิด ตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
อยากมีมูลนิธิอยากจะแบ่งปันแต่เราก็ไม่ได้เกิดจากครอบครัวที่ที่มี
อืม
ก็เป็นครอบครัวปกติที่อยู่ได้ระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่มีความคิดแบบนั้นมาตั้งแต่ต้นแต่ความคิดเหล่านั้นก็หายไปเพราะว่า เมื่อเรามาเจอชีวิตจริงมันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
อืม
นะครับแค่เราดูแลตัวเองให้รอดในสังคมเนี่ยก็ยากแล้วแต่วันนี้เราเราผ่านตรงนั้นมาไปเป็นเป็นมีธุรกิจของตัวเองมีรายได้ที่เหมาะสมไม่มีภาระหนี้สิน
อืม
เรียกว่าชีวิตเนี่ยเอ่อ สบายแล้ว
อืม
ก็เลยอยากจะเอารายได้ส่วนนี้ครับไปแบ่งปันไปช่วยเหลือเด็กที่ขาดพ่อขาดแม่นะครับอาจจะ
อืม อืม ครับ
แม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่หรือว่าอยากเรียนแล้วไม่ได้เรียน
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยครับก็อยากที่จะช่วยเหลือซึ่งตอนนี้ผมก็มีการได้ช่วยเหลือไปไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วตามที่เราไหว
อืม อืม
มีการ support เรื่องของทุนการศึกษาหรือช่วยเหลือระหว่างทาง
อืม อืม
ตลอดผมเน้นว่าการให้พวกนี้มันดีกว่าการที่เรา ที่เราไปทำแบบอื่น
อืม
อะไรครับผมว่ามันเห็นชัด
อืม
เพราะเรายังช่วย ช่วย สัตว์ร่วมโลกได้ผมเองก็ดูแลแมวหมาจรจัดด้วยอะไรเงี้ยแล้วทำไมคนหนึ่งคนหนึ่งชีวิตเราไม่ช่วยไม่ได้แล้ว
อืม อืม
การที่เราให้เงินมันคงไม่ดีกับการที่เราจะให้วิชาก็คือให้ความรู้เพราะผมว่าปัจจุบันนี้
อืม ครับ
มีความรู้ยังลำบากถ้าไม่มีความรู้เลยไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนน่าจะไปต่อลำบาก
อืม อืม
ก็อยากจะส่งต่อเรื่องพวกนี้
อืม
ในอนาคตครับที่วางแผนไว้
อืมนะครับก็โหเป็นเรื่องที่ ที่ที่ดีมากๆเลยนะครับว่าอันนี้คือเป้าหมายคือเหมือนว่าจะเรียกว่าความฝันหรือเป้าหมายอะไรก็ได้นะครับนี่คือเป้าหมายของพี่ฤทธิ์นะครับก็น่าจะได้ประโยชน์กับพี่เทรดเดอร์อย่างมากๆเลยยังไงเดี๋ยว อี พี หน้าเผื่อจะชวนอีกนะครับ <laughs> นะครับก็วันนี้ครับยังไงก็ฝากติดตาม
ได้ครับ
Elitefuns ด้วยนะครับรายการดรมัสนะครับแล้วก็ฝากช่องทางในการติดตามพี่ฤทธิ์ด้วยนะครับตามที่พี่ฤทธิ์ได้กล่าวไว้นะครับที่แจ้งไว้นะครับก็เนี่ยนะครับขอให้ทุกคนนะครับโชคดีนะครับแล้วก็ใช้การ backtest นะครับเป็นจุดพลิกชีวิตนะครับเหมือนกับที่พี่ฤทธิ์เขาทำนะครับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ